Hey, pop the trunk, I open up. I sold my soul a good price. Out of sight, my hoe got talent.
คลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดถึง Mobile Suit Combine ที่มีชื่อว่า Gundam Aerial Rebuild Combine กับ Gundam Pharact New Armament นะครับผม Mobile Suit ตัวนี้นะครับเป็น Mobile Suit Combination นั่นเองนะหรือว่า Combine นะครับผม เป็นประเภทโจมตีนะครับที่ยืนอยู่แนวหน้านะ ภูมิประเทศที่ถนัดของเขานะครับก็คือบนอวกาศและบนพื้นดินนั่นเองนะครับจะได้รับโบนัสนะส่วนน้ำเนี่ยสามารถลงได้นะครับผมเงื่อนไขในการเปลี่ยนหุ่นนะครับสลับหุ่นกันนะ ถ้าหากว่าเป็นของ Aerial Rebuild นะครับผมก็คือตัวเองเนี่ยจะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ 3 ครั้งนะครับเขาก็จะ combine ไปเป็น Gundam Pharact นั่นเองนะครับ ไอ้เจ้า Gundam Pharact นะครับผม ตัวนี้ก็จะต้องใช้ท่าไม้ตายครบ 2 ครั้งนะครับจึงจะกลับไปเป็น Gundam Aerial นั่นเองนะครับ เรามาดูค่า status กันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเริ่มแรกก็เอา Aerial กันก่อนละกันนะครับผม HP นะครับจะอยู่ที่ 61,000 นะครับโจมตี beam 2,800 นะโจมตีวัตถุ 200 นะครับป้องกัน beam 1,200 ป้องกันวัตถุ 1,100 นะครับ critical damage 135 นะครับแม่นยำ 400 หลบหลีก 495 ว่องไว 498 และฟื้นฟูเอ็น 469 นะครับจากค่า status นี้แล้วเราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นประเภทโจมตีนะครับผมมันชัดเจนอยู่แล้วนะว่าค่าโจมตี beam ของเขาเนี่ย 2,800 ครับสูงมากๆนะเน้นในการโจมตี beam เป็นหลักนั่นเองนะครับผมแล้วก็มี damage สนับสนุนนะครับก็คือ critical damage อยู่ที่ 135 นะครับถือว่าเยอะมากนะส่วน 3 status นะครับ แม่นยำหลบหลีกแล้วก็ว่องไวอันนี้อยู่ในค่าปกตินะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับ ต่อมาเรามาดู skill ของ Gundam Aerial Rebuild กันว่าจะเป็นยังไงนะครับเริ่มแรกก็เป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะมีชื่อว่าเลือกชั้นศึกค่ะ ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ ตัวเองเนี่ยจะมีการสร้างความต้านทานกับดักนะครับผมระยะเวลาในการสร้างความต้านทานจะอยู่ที่ 45 วินั่นเองนะครับมีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้ด้วยนะครับเริ่มเกมมาก็จะบวกไปอยู่ที่ 4 เวลครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่ 2 นะครับมีชื่อว่า Beam Saber นะครับผมโจมตีเดี่ยวนะเน้นโจมตีแนวหน้านะครับแล้วก็เป็นแนวหน้าที่ศัตรูมีการหลบหลีกต่ำที่สุดนะครับเขาจะโจมตีตัวนั้นก่อนนะลำแสง beam นะครับผมมีการไล่โจมตีสถานะมึนงงด้วยนะครับผมอัตราในความรุนแรงเนี่ยจะเพิ่มให้อยู่ที่ 200% นะครับถ้า mobile suit ตัวนั้นมีสถานะติดมึนงงนั่นเองนะ มีการไล่โจมตีซ้ำในวงเล็บฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามมีสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันก็จะโดนตีแรงขึ้นอีก 500% นั่นเองนะครับมีโอกาส 90% นะครับผมที่จะก่อสภาวะมึนงงให้ด้วยนะ ตรงนี้เขาเขียนไว้นะครับ ก็โจมตีเองนะครับผมตีแรงเองชงเองตามนี้นะครับ ตัวเองนะครับมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสงบีมนะครับ อัตราในการเพิ่มจะเพิ่มให้อยู่ที่ 100% นั่นเองนะ แล้วก็มีการสร้างความต้านทานสภาวะมึนงงให้ด้วยนะ และสุดท้ายนะครับ ติดสถานะ limit break แบบบวกให้ด้วยนะครับ ก็จะบวกไปอยู่ที่1เวลครับผม ต่อมาเป็นสกิลธรรมดาที่3นะครับ มีชื่อว่า Beam Rifle นะครับ โจมตีเดี่ยวนะ เน้นโจมตีแนวหน้านะครับผม แล้วก็เลือกศัตรูที่มีการหลบหลีกต่ำที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ ลำแสงบีมนะ โจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายนะครับ มีการไล่โจมตีซ้ำสถานะฝ่าวิกฤตในวงเล็บป้องกันด้วยนะครับ ก็จะแรงขึ้น 500% เหมือนกันนะครับผม ถ้าฝั่งตรงข้ามมีฝ่าวิกฤตป้องกันนะ ตัวเองนะครับผมจะมีการเพิ่มความแม่นยำนะครับ อัตราในการเพิ่มความแม่นยำก็จะเพิ่มให้อยู่ที่ 100% นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็อัพพลังโจมตีลำแสงบีมในรูปแบบ chain ด้วยนะครับ ค่าตั้งต้นของการอัพเนี่ยจะอัพให้อยู่ที่ 2,000 หน่วยนะครับ และจะไปต่ออีก 5 หน่วยต่อ 1 chain ครับ ต่อมาสกิลธรรมดาที่ 4 นะครับผมมีชื่อว่า Escutcheon นะครับ and Beam Caliber นะ อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม โจมตีเดี่ยวนะครับผมเน้นโจมตีแนวหน้านะครับ และก็ศัตรูที่มีการหลบหลีกต่ำที่สุดจะโดนก่อนนะครับลำแสงบีมนะมีการไล่โจมตีซ้ำสถานะมึนงงด้วยนะครับผมก็จะโดนโจมตีแรงขึ้น 200% นะครับและไล่โจมตีซ้ำสถานะฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะโดนแรงขึ้น 500% นั่นเองนะ มีโอกาสนะครับผม 90% นะตรงนี้นะครับที่จะก่อสภาวะมึนงงเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ผมลืมบอกไปนะ ถ้าหากว่าติดมึนงงก็จะติดไปอยู่ที่ 3 วินะครับ ตัวเองนะมีการติดสถานะ limit break แบบบวกด้วยนะครับ อันนี้ก็จะบวกไปอยู่ที่ 2 เวลครับผม ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผมมีชื่อว่า Gunbit Rifle and Beam Musket นะครับ โจมตีแนวหน้านะครับลำแสงบีมนะติดชะงัก โจมตีทะลวงสกิลลดความเสียหายด้วยนะครับ แล้วก็มีการไล่โจมตีซ้ำฝ่าวิกฤตในวงเล็บป้องกันนะครับผมก็จะโดนตีแรงขึ้น 500% นั่นเองนะสำหรับฝ่าวิกฤตป้องกันนะครับ ส่วนตัวเองนะครับจะมีการเพิ่มพลังโจมตีลำแสงบีมนะครับ อัตราในการเพิ่มจะเพิ่มให้อยู่ที่ 100% นั่นเองนะ แล้วก็มีการเพิ่มความแม่นยำนะครับ อันนี้ก็ให้ 100% เช่นเดียวกัน เพิ่มความเสียหายจากการโจมตีลำแสงบีมก็เพิ่มให้ 100% เหมือนกันครับ ต่อมาเรามาดู Gundam Pharact Armament กันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมอ่ะมาดูกันนะครับ ค่า status เลยนะ HP จะอยู่ที่ 78,000 นะครับ โจมตี beam 500 นะ โจมตีวัตถุ 100 นะครับ ป้องกัน beam 1,500 ป้องกันวัตถุ 1,400 นะครับผม critical damage 88 นะครับ แม่นยำ 777 หลบหลีก 680 ว่องไว 574 และฟื้นฟูเอ็น 619 นะครับ จะเห็นว่าใน combine ที่2นะครับผมไม่มี damage เลยนะครับ ต่างลิบลับกับGundam Aerial นะครับผม อันนี้เขาจะทำหน้าที่คนละอย่างกันนะ เท่าที่ผมสังเกตมานะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ค่า damage จะไม่เห็นเลยนะครับ จะไม่มีให้เลยนะ ใน combine ร่างที่2เนี่ยคือทำ damage ไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องการชดเชยขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของค่าป้องกันนะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ผมมองว่า ถ้าสายโจมตีนะครับผมมีค่าป้องกันอยู่ที่ 1,400 1,500 เนี่ยถือว่าปกตินะครับ แต่ถ้าหากว่าต่ำกว่า 1,400 1,500 นี่ถือว่าน้อยแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นร่างแรกเนี่ยป้องกันน้อยครับ แต่ว่าร่าง2เนี่ยคือป้องกันปกตินะครับแล้วก็มีการชดเชยขึ้นมาก็จะเป็นเรื่องของ3 status นะครับผมแม่นยำนะหลบหลีกนะครับ แล้วก็ว่องไวนะ อันนี้ก็มีการอัพเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับผม เรามาดู skill ของ Gundam Pharact กันว่าจะเป็นยังไงนะครับ skill แรกเป็น skill ขณะเริ่มต่อสู้นะครับ มีชื่อว่าผมจะไม่ยอมมาตายตามแผนของพวกคุณหรอกนะครับ ขณะเริ่มต่อสู้นะ ตัวเองนะครับผมจะมีการอัพความแม่นยำในรูปแบบ chain ให้นะครับ ค่าตั้งต้นนะครับผมก็จะให้อยู่ที่ 1,000 หน่วยนะ แล้วก็จะไปต่ออีก 1 หน่วยต่อ 1 chain นะครับ มีการสร้างความต้านทานสภาวะโจมตีระยะประชิดไม่ได้ด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะมีการป้องกันให้นะ ก็อยู่ที่ 20 วินะครับ มีการสร้างสถานะต้านกับดักด้วยนะครับผม เรื่องของการต้านกับดักก็จะนานอยู่ที่ 45 วินะครับ ติดสถานะ limit break แบบบวกให้ด้วยนะครับผม เริ่มมาก็จะบวกไปอยู่ที่ 4 เวลนั่นเองนะครับ ต่อมา skill ธรรมดาที่2นะครับผมมีชื่อว่า Break Foot นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ Break Foot Foot ตรงนี้น่าจะเป็นรองเท้านะ โจมตีเดี่ยวนะครับผมเน้นโจมตีแนวหน้านะครับศัตรูที่มีการหลบหลีกต่ำที่สุดนะครับ จะโจมตีตัวนั้นก่อน อันนี้เหมือนกับร่างแรกนะครับ เหมือนกับ Gundam Aerial Rebuild เลยนะลำแสง beam นะครับผมมีโอกาส 90% นะครับที่จะลดพลังป้องกันลำแสง beam ใส่ศัตรูนะครับผมอัตราในการลดนะ อันนี้ก็จะลดไปอยู่ที่ 60% นั่นเองนะครับ แล้วก็มีโอกาส 90% ที่จะติดสถานะ limit break แบบลบใส่ศัตรูด้วยนะครับผม อันนี้จะติดสถานะลบใส่ศัตรูอยู่ที่ 2 เวลนะครับ ลบ 2 เวลเลยนะ อันนี้นะครับ 90% นะครับผมมีการก่อสภาวะมึนงงด้วยนะครับ อันนี้ก็จะติด stun หรือว่าติดมึนงงไปอยู่ที่ 3 วิเช่นเดียวกันนะครับ ตัวเองนะจะมีการสร้างความต้านทานสภาวะมึนงงนะครับ เหมือนกับร่างแรกเลยนะ แล้วก็มีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้ด้วยนะครับผม limit break แบบบวกก็จะบวกให้กับตัวเองอยู่ที่ 1 เวลนะครับ ต่อมาจะเป็น skill ธรรมดาที่ 3 นะครับ มีชื่อว่า Beam Caliber and Beam Rifle นะครับ โจมตีเดี่ยวนะครับผมเน้นโจมตีแนวหน้าและก็เป็นศัตรูที่หลบหลีกต่ำที่สุดนะครับผมจะโจมตีตัวนั้นก่อนนะ สถานะลำแสง beam เหมือนกันนะครับ มีโอกาส 90% นะครับผมที่จะ down ค่าป้องกันลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับ ค่าตั้งต้นในการ down ก็จะอยู่ที่ 4,000 หน่วยเลยนะครับ เยอะโคตรนะ แล้วก็จะลดไปต่ออีก 5 หน่วยต่อ 1 chain นะครับผม มีโอกาส 90% เหมือนกันนะครับ ที่จะติดสถานะ limit break แบบลบใส่ศัตรูด้วยนะครับ อันนี้ก็จะลบไปอยู่ที่ 2 เวลนั่นเองครับ ต่อมาจะเป็นสกิลธรรมดาที่ 4 นะครับ มีชื่อว่าโจมตีรุนแรงต่อเนื่องนะครับ โจมตีเดี่ยวนะ เน้นโจมตีแนวหน้านะครับ แล้วก็ศัตรูที่มีการหลบหลีกต่ำที่สุดจะโดนก่อนนะครับลำแสง beam ตัวเองนะครับผมจะมีการเพิ่มความแม่นยำให้นะ อัตราในการเพิ่มนะครับ อันนี้จะเพิ่มให้อยู่ที่ 200% เลยนะ แล้วก็อัพความแม่นยำในรูปแบบ chain ให้ด้วยนะครับ ค่าตั้งต้นก็จะอยู่ที่ 1,000 หน่วย และจะไปต่ออีก 1 หน่วยต่อ 1 chain นะครับ มีการติดสถานะ limit break แบบบวกให้กับตัวเองด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะบวกไปอีกที่ 1 เวลครับ ต่อมาจะเป็นเรื่องของท่าไม้ตายนะครับผม ท่าไม้ตายมีชื่อว่า Beam Musket and Excursion นะครับ อ่านผิดขออภัยด้วยนะ โจมตีแนวหน้านะครับผม ลำแสง beam ติดชะงักนะครับ โจมตีโดน 100% นะ มีโอกาส 90% นะครับผมที่จะลดพลังป้องกันลำแสง beam ใส่ศัตรูนะครับ อัตราในการลดอันนี้จะลดไปอยู่ที่ 40% นะครับผม แล้วก็ 90% เหมือนกันที่จะ down ค่าป้องกันลำแสง beam ในรูปแบบ chain นะครับผม ค่าตั้งต้นในการ down เลยก็จะ down ไปอยู่ที่ 2,000 หน่วยนะ และก็จะไปต่ออีก 5 หน่วยต่อ 1 chain ด้วยกันนะครับ มีโอกาส 90% เหมือนกันนะ ที่จะติดสถานะ limit break แบบลบนะครับ ก็จะลบใส่ศัตรูอยู่ที่ 2 เวลนั่นเองนะครับ ลบไป 2 เวลเลย ส่วนตัวเองนะครับผมจะมีการเพิ่มความแม่นยำนะครับ อัตราในการเพิ่มความแม่นยำแบบปกติเนี่ยก็จะอยู่ที่ 200% นะครับ และอัพความแม่นยำในรูปแบบ chain ด้วยนะครับผม ค่าตั้งต้นก็จะอัพให้อยู่ที่ 600 หน่วยนะ และจะไปต่ออีก 1 หน่วยต่อ 1 chain นั่นเองนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ mobile suit คู่ combine นะ Gundam Aerial Rebuild combine กับ Gundam Pharact ในวงเล็บ New Armament นะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีการทำหน้าที่อยู่ 2 รูปแบบนะครับผมอันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ แบ่งกันชัดเจนมากนะครับ ในส่วนของ Gundam Aerial Rebuild นะครับ จะทำหน้าที่เป็นตัว damage นั่นเองนะครับผม แล้วก็มีการไล่โจมตีซ้ำสภาวะฝ่าวิกฤตป้องกันด้วยนะ จะแรงขึ้นอยู่ที่ 500% นะครับ แต่ว่าเขามีการไล่โจมตีซ้ำสถานะมึนงงด้วยนะครับ มึนงงจะโดนอยู่ที่ 200% นั่นเองนะ มึนงงเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจะติดไหมนะครับ ถ้าหากว่าตัวที่โจมตีมีสถานะ limit break ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่ามึนงงจะติดด้วยหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับผม และก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ พอ combine มานะ พอ combination มาเป็น Gundam Pharact นะครับผม New Armament ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะเป็นเรื่องของการลดพลังป้องกันลำแสง beam นะครับผมในรูปแบบ chain นะ แล้วก็ในรูปแบบปกติด้วยนะครับ แถมนะตัวนี้นะครับผมมีการลดสถานะ limit break ด้วยนะครับ ติด limit break ลบไปอยู่ที่2เวลนะครับผมอันนี้เป็นอะไรที่ใหม่นะครับใส่เข้ามาใหม่นะลบไป2เวลนะครับผมมันเคยมี mobile suit ที่มีการลดสถานะ limit break 1เวลนะครับแต่มันน่าจะไม่เห็นผล เขาก็เลยใส่เข้าไป2เวลนะจริงๆแล้วลบไป2เวลผมก็ว่ามันยังไม่เห็นผลเท่าไหร่นะถ้าหากว่าลบไป3เวลอันนี้น่าจะเห็นผลชัดนะครับผมไม่รู้ว่าอันเนี้ยเขาเอาออกมาเพื่อที่จะทดลองสกิล limit break หรือเปล่านะครับอันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะ แต่ เอาโฟกัสแต่ตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมหน้าที่มันก็ชัดเจนอยู่แล้วนะถ้าหากว่า Gundam Aerial เนี่ยโจมตีไม่เข้านะครับคุณก็เปลี่ยนไปเป็น Gundam Pharact เพื่อที่จะไปลดค่าป้องกันของศัตรูก่อนนะครับผมแต่ว่า Gundam Pharact เนี่ยคือ ไม่มี damage นะหน้าที่ของเขาคือลดค่าป้องกันนะครับผมแล้วก็ลด limit break นะเสร็จแล้วเราค่อยเปลี่ยนมาเป็น Gundam Aerial นั่นเองนะครับซึ่ง Gundam Aerial เนี่ยมันจะมีสถานะ damage ที่ค่อนข้างแรงมากนะครับผมตามค่า status ด้วยนั่นเองนะครับถ้าหากว่าใครได้ตัวนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะแล้วก็เอาไปปรับใช้ให้ตรงกับสายด้วยนะครับผมให้เข้าใจกันนะว่า Aerial เนี่ยมีหน้าที่ทำ damage นะครับจัด damage จ๋าๆไปเลยนะส่วน Pharact นะครับผมมีหน้าที่แค่ลดค่าป้องกันนะครับผมแล้วก็ลด limit break ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นควรที่จะเอามันไปเรื่องของการว่องไวหรือไม่ก็ค่าป้องกันเยอะๆนั่นเองนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามด้วยนะครับผม ขอให้มีความสุขกับเกมครับ